นะวันนี้อยู่กับเราอีกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรา ก็ครั้งนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะ โอเคเข้าไปเลย เราเลือกด่านนี้นะว่ามันด่านแบบสีสันดี เราคิดว่ามันน่าจะเป็นด่านไอศครีมปะ <laughs> เราคิดอย่างนั้น อย่าตกนะ สีมันคล้ายๆช็อกโกแลตอยู่นะ หิวอะพูดแล้วหิวอะ <laughs> พูดแล้วหิวเลย นะทุกคนพูดแล้วหิวอะ ไปสิโอ้ยคือเราเล่นเกมแบบมาแบบชำนาญนะทุกคน ชำนาญมากในการเล่นเกมนี้นะ เป็นด่านกระโดดที่เราก็ เล่นนะ ที่แบบคือแบบมันกระจากยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คือจุบ โอ้ด่านนี้ไม่กระจอกด่านนี้ไม่กระจอกโอ้ยข้ามเลย ข้ามเลย โอเคก็นั่นแหละอุยชิบ อุยชิบ ฮึชิบ เราอัดหลายรอบนะ อันนี้เราอัดหลายรอบ นะทุกคน เพราะว่ากว่าจะได้อัดหรือว่ากว่าจะอะไรเนี่ยก็ยากอยู่นะ โอเค เราคิดว่าเราจะทำแบบ ไม่มีสมาธิดีกว่านะโดยการ หยุดพูดนะเพราะว่ามันจะแบบ มันไม่มีสมาธิอะในการนี้นะ โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายก็คือหยุดพูดเลย <laughs> โอเคไป
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เราไม่รู้จะ ขึ้นยังไงดีอ่ะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเลยด้วย โอเค บ๊ายบาย